ความน่ารักของพวกเขาทุกคนจบคอนแล้วเขายังน่ารักอยู่เลย เขาเหมือนแฝดมากเลยเนาะ เขาเหมือนแฝดมาก ดูการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อืม <laughs> เขาน่ารัก เขาดูเหมือนฝาแฝดกันจริงๆทุกคน คือไม่ว่าจะทำอะไรอีกคนนึงก็รออีกคนนึง อีก นุกทำนุกก็รอปาย ปายก็รอนุกอะไรแบบเนี้ย เขาสองคนจะเป็นแบบนี้นะ เขาน่ารักกันมาก คือแบบว่าไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีอะ ดูจากการแต่งตัววันนี้นะ ดูจากการแต่งตัววันนี้ เออ แต่ไม่เห็นพี่เบส วันนี้ไม่มีพี่เบส ดูรองเท้า เสื้อ นาฬิกา เนอะ มันแบบ อืม หรือว่าพี่เบสเตรียมไว้ให้แล้วก็ไม่รู้ แต่เขาน่ารักมากวันนี้ เอ็นดู คงเหนื่อยกัน บุ๋มคิดว่าปายคงเหนื่อย น้องคงจะไม่สบาย เหมือนจะไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้ ดูแบบน้องเหนื่อยๆล้าๆ แต่รวมๆเขาน่ารัก น่ารักมาก เต็มที่มาก
ขอบคุณสลาลา สา เอาอีก อะไรนะ บุญบั้งไฟ เสียนบุญบั้งไฟเหรอ บีสอง นายจำได้ไหมบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเดือนหก เราเชื่อมั่นในตัวนาย บีสอง ตอนนี้กะบรรยากาศหนาวๆจังหน่อยแหละพี่น้องเฮาสิเอินหา หาฝน มันจะไปมากกว่านี้ถ้าเกิดร้องไป จะพี่จะกินแต่ว่าจะน้องจะตันไทยแต่ว่าจะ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 ทำไม
จบแล้วบ่ จบแล้วบ่
จบแล้ว จบแล้วน้อง นี่แหละ ไปเด้อไปเข้าไปนั่ง เออ เขาเจ้าท้ายตอนนี้เจ้าบริท้ายสุดท้ายเด้ เอาวะเอาเรื่องเอา อย่ามาต่อรองกับข่อย ฮะ นี่ผมไม่มีบังอาจมาถามกลับดิ มีคนสนใจอีกไหม เจ้าเก่งกับข้าจะเหลือเกินนะ กูเห็นพิษว่าหันของมึงมันถึกเล็ก อ่ะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆนะครับวันนี้ก็ มีความสุขนะครับ ใครบังอาจอีก ใคร ไม่มีคนกล้าว่ะ ไม่มีคนกล้ามาพูดว่ะ มันเลยไม่ได้ทำตรงนี้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณคร
วันนี้ขอบคุณมากๆคัรับผมเดี๋ยวเรา
บ
ตามธรรมเนียมเรา อ่า กลับบ้านไปเลยไม่ต้องมอบอะไรทั้งสิ้นเออเยอะมากเลยไปเอาขึ้นรถตู้กลับบ้านเรา
บ๊ายบายถ่ายรูปรวมไหม
เอาถ่ายรูปรวมก่อนถ่ายรูปรวมก่อนมา ผู้จัดผู้จงผู้จัดอยู่ไหน เห็นมา
ขอบคุณครับ
มีแต่คนแย่งไอ้ตองอ่ะอันนี้แฟนเฟิร์นตวง แฟนพี่ดิวไม่ใช่เหรอ แฟนพี่ดิวเหรอ
ไปทำหน้าดีๆไป
เธอเป็นแฟนใคร
ไป
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเหรอ Happy Birthday นะทุกคนไม่มีอะไรสวัสดีชาวพิจิตรเมืองชาละวันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากทาง live stream จากที่เคยจัดในในกรุงเทพวันนี้เราย้ายโซนมาที่พิจิตรมา มาอ่า มาเยือนเมืองพิจิตรพิจิตรทำไมถึงเลือกมาที่พิจิตรครับ เขาบอกว่ายังไม่เคยเจอน้อง อ๋อพิจิตรยังไม่เคยเจอน้องก็เลยเลือกมาที่พิจิตรใน มาบ้านมาบ้านมาบ้านเขา
ได้นะครับ
เออได้มาบ้างเดี๋ยวต่อไปเจอกันสวิตเซอร์แลนด์ครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณที่คอยรักและ support ของเรานะขอให้ทุกคนมีความสุขฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย เปิดแฟลชใช้มันด้วยเปิดแฟลชใช้มันด้วย
มาเอาให้กันเลยขออนุญาตนะครับมามามา
นุกนุก
อ่ะเนี่ย
พี่หนูครับ หน้าจอฝากบอกว่า วันนี้น่ารักสดใสมากครับ
ขอบคุณครับ คิดถึงครับ ไปนอนโรงพยาบาลวันเดียวเหมือนไปนอนเป็นปีอ่ะถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกครั้งแหละนะครับ ในความรักความเมตตาที่มอบให้นะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้เจอกัน นานอยู่นะ
นะครับ
ก็ไปเกาหลีแล้วก็ไปฮ่องกง ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ รักและคิดถึงเสมอนะครับ จุ๊บๆ เออนี่
มามามาพอแล้วพอแล้วเอาขออนุญาตขออนุญาต ลุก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 หนึ่งสองสามลุก
เหมือนเป็นขี้มูยัง
โอเคนะครับ เดี๋ยว เราจะไปส่งน้องๆกันนะครับ ไม่แน่ใจว่า สัญญาณ ไวเลสของเราจะไปถึงแค่ไหนเนาะนะครับ เดี๋ยวสิ้นสุดสัญญาณแค่ไหนเราก็ จะขออนุญาตตัดสัญญาณแค่นั้นนะครับ เพราะว่ารถน้องๆน่าจะจอดอยู่ บริเวณชั้นล่างนะครับณตอนนี้เนี่ยเราได้ย้าย ไวเลส นะครับ มาไว้อยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับน้องนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันกวนมากนะครับ